The Spirit of the Samurai จะมีธีมเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นยุคโบราณ ผสมผสานความแฟนตาซีกับตำนานปีศาจพื้นบ้านต่างๆ ฉะนั้นนอกจากเนื้อเรื่องในเกม ผมก็ขออนุญาตสอดแทรกข้อมูลเกี่ยวกับปีศาจเหล่านั้นให้คุณผู้ชมไปด้วยเลยนะครับ เอาล่ะเกมจะเริ่มต้นด้วยฉากที่เด็กน้อยซามูไรในยุคปัจจุบันที่มาพร้อมกับเป้สะพายหลังกับดาบคาตานะประจำตัว เขาเดินทางไปเยือนวิหารเก่าแก่พร้อมกับแมวคู่หูครับว่ากันว่าสถานที่แห่งนี้เคยปรากฏในความฝันของเด็กน้อย แต่แล้วด้วยเหตุผลบางอย่างก็ทำให้เขาจำเป็นต้องออกเดินทางมายังสถานที่จริง เพื่อพบกับคิซึเนะปีศาจจิ้งจอกที่กำลังรอเขาอยู่ คิซึเนะเมื่อเห็นดาบที่เด็กน้อยพกมาด้วยก็เอ่ยปากขึ้นมาว่า เขาไม่ได้เห็นดาบเล่มนี้มานานแล้ว ดาบทำให้เขาหวนคิดถึงอดีต จากนั้นเขาก็เริ่มเล่าเหตุการณ์เมื่อนานมาแล้วเกี่ยวกับซามูไรหนุ่มคนหนึ่งที่มีนามว่าทาเคชิ ทาเคชิมีความสามารถแบบเดียวกับเด็กน้อยซามูไรเลยครับ นั่นก็คือการฝันเห็นนิมิต กับความสามารถในการสื่อสารกับภูตแห่งพฤกษาที่เราเรียกภูตเหล่านั้นว่าโคดามะ ค่ำคืนหนึ่งทาเคชิเผลอหลับไปทำให้เขาเห็นป่าที่มีแสงส่องออกมาท่ามกลางความมืด ในฝันเราจะได้คุยกับคิซึเนะที่ปรากฏตัวมาเพื่อเตือนว่าบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวท่ามกลางเหล่าวิญญาณ และเขาสัมผัสได้ว่าปีศาจร้ายชูเทนโดจิกำลังจะกลับมา ฉะนั้นจงไปเตือนเรื่องนี้กับคนในหมู่บ้านเพื่อให้เตรียมตัวรับมือการบุกโจมตีของปีศาจตนนั้น การกลับมาของชูเทนโดจิจะเป็นคำทำนายที่เล่าขานกันมาก่อนหน้านี้นะครับ โดยเฉพาะการที่เขามีขุมกำลังเป็นกองทัพ undead นั่นทำให้หมู่บ้านเตรียมการรับมือเรื่อยมา ซึ่งก่อนจะตื่นนะครับคิซึเนะบอกกับพระเอกว่าให้พาเจ้าแมวน้อยชิไซไปด้วยเสมอ เพราะแม้ว่าจะเป็นสถานการณ์สงคราม แต่ทุกชีวิตย่อมมีบทบาทของตัวเอง ซึ่งชิไซจะได้ช่วยเหลือเราแน่ๆไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง จากนั้นเมื่อพระเอกตื่นขึ้น เราจะรีบไปแจ้งสถานการณ์นี้กับมินาโมโตะที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน โดยระหว่างทางเกมก็จะมี side activity เพื่อแนะนำตัวละครอานาโกะให้เรารู้จักด้วยครับ การไปเจอเธอเราจะพบว่าหญิงสาวกำลังดูแลทารกที่ป่วย ผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นลูกของเธอนะครับ จากนั้นเมื่อเราได้เจอมินาโมโตะได้ซ้อมประลองฝีมือกับนารุที่เป็นซามูไรอีกคน ตอนนั้นเองที่สัญญาณเตือนก็ดังมาจากหอสังเกตการณ์บ่งบอกว่าอันตรายมาถึงแล้ว มินาโมโตะจึงออกคำสั่งให้พระเอกไปตรวจดูหอสังเกตการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่เขาจะเรียกระดมพลพร้อมกับอพยพชาวบ้าน ทีนี้เมื่อทาเคชิไปถึง ตอนนั้นเองที่เราจะเห็นการโจมตีของปีศาจคาราสุเทนงูตัวหนึ่งที่พุ่งเข้ามาทำลาย tower และเข้าจู่โจมพระเอกจนหมดสติไป ทาเคชิจะเข้าสู่ห้วงแห่งความฝันอีกครั้ง ข้อสังเกตก็คือความฝันครั้งนี้แสงสว่างมันหายไปหมด ความมืดเข้ามาทดแทนพร้อมกับ undead ซามูไรที่ลุกขึ้นมาเพื่อพยายามฆ่าเขา กระทั่งเมื่อเราไปถึงปลายทาง พระเอกจะเห็นเงาปีศาจดวงตาสีแดงตนหนึ่งปรากฏตัว ซึ่งวินาทีนั้นเองที่เราจะได้สติกลับมา ช่วงเวลาที่ทาเคชิสลบไปคือช่วงที่หมู่บ้านโดนโจมตีอย่างหนักครับผู้คนหายไปหมดจนเมื่อเราออกเดินทางตามหาเจ้าแมวน้อยชิไซปีศาจตนที่2ก็ปรากฏตัวมันก็คือแมงมุมปีศาจที่โจมตีเหยื่อด้วยการสูบกินเลือดปีศาจแมงมุมชนิดนี้จึงน่าจะเป็นซึจิกุโมะจากข้อมูลบอกว่าซึจิกุโมะแปลตรงตัวว่าแมงมุมดินซึจิกุโมะมักจะถูกอธิบายว่าเป็นแมงมุมขนาดใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัวบางครั้งสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ด้วยครับพวกมันเกี่ยวข้องกับพื้นที่ภูเขาและมีชื่อเสียงในเรื่องของการล่าเหยื่อโดยการดักจับนักเดินทางด้วยใยแมงมุมก่อนจะกินพวกเขาความเชื่อนี้ยังเชื่อมโยงกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ด้วยนะครับโดยคำว่าซึจิกุโมะยังสามารถหมายถึงชนเผ่าพื้นเมืองที่ต่อต้านราชวงศ์ยามาโตะทำให้พวกเขาถูกมองในแง่ลบว่าเป็นคนเถื่อน ซึจิกุโมะปรากฏในตำราประวัติศาสตร์ที่ว่าด้วยตำนานเก่าแก่ด้วยเช่นซึจิกุโมะโซชิบันทึกเรื่องเล่าจากศตวรรษที่ 14 ที่ว่าด้วยเรื่องราวของซามูไรในตำนานมินาโมโตะโนะโยริมิสึหรือว่าไรโคมินาโมโตะได้พบกับซึจิกุโมะระหว่างการเดินทางนะครับว่ากันว่าเขาล้มป่วยเพราะคำสาปของซึจิกุโมะที่ปลอมตัวเป็นหมอมารักษาจากนั้นเมื่อมินาโมโตะตระหนักได้ถึงเล่ห์กลเขาจึงตามรอยกลับไปที่รังของมันแล้วก็สังหารซึจิกุโมะจนได้ในที่สุดส่งผลทำให้ลูกแมงมุมจำนวนมากหนีออกมาจากร่างของมันเมื่อเวลาผ่านไปภาพลักษณ์ของซึจิกุโมะได้พัฒนาเป็นโยไคที่มาปรากฏตัวในอนิเมะและก็เกมในยุคปัจจุบันด้วยเช่นการ์ตูนเรื่องนูระหลานจอมภูตนั่นเองครับ เกี่ยวกับปีศาจนกที่ถือเคียวอย่างคาราสุเทนงูก็จัดเป็นหนึ่งในประเภทของเทนงูที่มักจะมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ผสมกับนกหรือว่าอีกาคาราสุเทนงูมีรูปร่างเป็นมนุษย์ที่มีหัวเป็นนกมีปีกแล้วก็ถืออาวุธเช่นดาบหรือว่าเคียวตามตำนานระบุว่าพวกมันมักจะถูกมองว่าเป็นผู้พิทักษ์ป่าเขาและวัดแต่ในบางเรื่องเล่าก็ถูกมองว่าเป็นปีศาจที่ชอบก่อกวนมนุษย์ในตำนานของญี่ปุ่นคาราสุเทนงูมักจะถูกพรรณนาออกมา2รูปแบบรูปแบบหนึ่งจะเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่มีลักษณะทางกายภาพคล้ายกับสัตว์ปีกและอีกแบบหนึ่งจะเป็นเทนงูที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์สิ่งมีชีวิตชนิดนี้สามารถบินได้อย่างอิสระและก็มีชื่อเสียงในด้านความสามารถในการใช้ดาบจนบางครั้งพวกเขาอาจจะเป็นถึงอาจารย์ของซามูไรได้เลยคาราสุเทนงูมักจะอาศัยอยู่ในป่าลึกและก็มีพลังเหนือธรรมชาติเช่นการควบคุมลม เอาล่ะเรากลับมาที่ทาเคชิกันต่อนะครับการเดินทางสำรวจไปในหมู่บ้านจะทำให้เราได้เจออานาโกะที่ซ่อนตัวอยู่ภายในบ้านหลังหนึ่งเธอและทารกปลอดภัยดีครับโดยการที่เธอเอาสิ่งของมาขวางทางเข้าออกเอาไว้ฉะนั้นการจะไปหาเธอเราจะต้องใช้เส้นทางใต้ดินผ่านทางบ่อน้ำที่อยู่ถัดออกไปก่อนแยกกันเธอจะย้ำกับเรา2เรื่องครับเรื่องแรกก็คือพระเอกอย่าเสียใจไปเลยแม้จะปกป้องหมู่บ้านเอาไว้ไม่ได้แต่ว่าทาเคชิก็ทำเต็มที่แล้วแล้วก็เรื่องที่2ก็คือจงระวังคนตายจากนั้นเมื่อเราเข้าไปในอาคารที่อยู่ติดกันคนตายที่อานาโกะเอ่ยถึงก็ปรากฏตัว
And Takeshi, beware the dead.
Beware the Anako! What does that mean?
แท้จริงมันก็คืออดีตซามูไรของหมู่บ้านที่ตายไปแล้วแต่ว่าฟื้นคืนกลับมาในสภาพ undead จากนั้นเราจะลงไปยังพื้นที่บ่อน้ำแล้วก็ได้เจออนาโกะในที่สุดเธอบอกว่าเธอได้เตรียมยาเสริมพลังให้กับพระเอกต่อสู้กับพวก undead ซึ่งไม่นานศัตรูก็ไล่ตามมาจนทำให้อนาโกะต้องล่วงหน้าไปก่อนโดยมีพระเอกช่วยขวางศัตรูเราจะใช้เส้นทางใต้ดินเพื่อขึ้นไปยังอีกฝั่งของเมืองครับซึ่งเส้นทางใต้ดินจะเต็มไปด้วยกับดักมากมายสะท้อนถึงการเตรียมการสำหรับรับมือกองทัพปีศาจของหมู่บ้านแห่งนี้นั่นเอง เมื่อขึ้นมาอีกฝั่งเราจะเจอกองศพทหารที่เสียชีวิตเป็นจำนวนมากซึ่งภายในกองพะเนินด้านในก็คือชิไซเจ้าแมวเหมียวที่แอบซ่อนตัวอยู่ในนั้นพอดีนั่นทำให้เราได้กลับมาเจอสหายเก่าอีกครั้งณตรงนี้เราจะต้องเดินทางผ่านสมรภูมิต่างๆเช่นอาณาเขตป่าปราการกำแพงที่ถูกเผาทำลายได้ปะทะกับปีศาจเทนงูที่เข้ามาโจมตีพร้อมกับการแสดงให้เห็นว่าทหารคนนั้นถูกแปรสภาพให้กลายเป็น undead ด้วยน้ำมือของปีศาจเหล่านี้ เราจะได้ปะทะกับอาจารย์ที่กลายเป็นศพเดินได้เจอซามูไรผู้สิ้นหวังในเส้นทางใต้ดินที่เพิ่งปลิดชีวิตตัวเองเนื่องจากความล้มเหลวที่ไม่สามารถปกป้องหมู่บ้านเอาไว้ได้ครับกระทั่งในท้ายสุดเราก็ได้เผชิญหน้าต่อสู้กับชูเทนโดจิวันนี้ปรากฏตัวเพื่อกำราบทุกสิ่งที่ขวางหน้าทว่าผลการต่อสู้กลับกลายเป็นว่าทาเคชิได้ฝากบาดแผลฉกรรจ์บนร่างของศัตรูพร้อมกับดาบที่หักเป็น2ท่อนในทางกลับกันฝั่งตัวเอกก็ได้บาดแผลถึงตายเช่นกัน ชูเทนโดจิได้รับการช่วยเหลือจากลูกสมุนของมันนะครับส่วนพระเอกก็ใช้ลมหายใจที่เหลืออยู่บอกให้ชิไซออกตามหาอานาโกะให้เจอ ประวัติของชูเทนโดจิเล่าเอาไว้ว่าตำนานของชูเทนโดจิน่าจะมีต้นกำเนิดมาจากนิทานในยุคเฮอันโดยการบอกเล่าปากต่อปากก่อนที่จะถูกบันทึกในงานศิลปะและวรรณกรรมในภายหลังชูเทนโดจิถูกพรรณนาว่าเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่มีลักษณะทางกายภาพหลากหลายเช่นผิวสีแดงหรือว่าสีน้ำเงินมีใบหน้าที่น่ากลัวกับพลังอันมหาศาลชูเทนโดจินั้นแปลว่าเด็กที่ดื่มสุราครับซึ่งชูเทนโดจิเดิมนั้นเกิดมาเป็นมนุษย์แต่ว่ากลายเป็นปีศาจผ่านการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับเวทมนต์ดำ บางตำนานยังมีการตีความด้วยนะครับว่าเขาเป็นลูกหลานของเทพมังกรยามาโตะโนะโอริจิแก่นเรื่องเล่าเกี่ยวกับชูเทนโดจิจะโฟกัสไปที่การขึ้นสู่อำนาจของเขาในฐานะหัวหน้าโจรและกลายเป็นปีศาจบนภูเขาโอเอะซึ่งเขาและพรรคพวกได้สร้างความหวาดกลัวให้กับพื้นที่ใกล้เคียงด้วยการลักพาตัวหญิงสาวแล้วก็การกินมนุษย์เป็นอาหารการกระทำของเขาได้สร้างความเดือดร้อนไปยังประชาชนจนทำให้ทางการส่งทหารเข้าไปปราบปรามมินาโมโตะโนะโยริมิสึเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจนี้โดยเขาและพรรคพวกปลอมเป็นนักพรตและก็แทรกซึมเข้าไปในถ้ำของชูเทนโดจิพวกเขาได้รับความไว้วางใจจากชูเทนโดจิโดยการแบ่งปันสุราก่อนที่จะวางยาพิษในสาเกเพื่อทำให้ศัตรูอ่อนแอลงและก็สามารถกำราบชูเทนโดจิลงได้ในที่สุด กลับมาที่ The Spirit of the Samurai กันต่อครับ ทาเคชิที่ทนอาการบาดเจ็บไม่ไหวก็หมดสติลง ในขณะที่คิซึเนะที่เฝ้าสังเกตการณ์อยู่ด้านบนก็เอ่ยปากขอให้โคดามะเข้ามาช่วย ณ ตรงนี้ผู้เล่นจะสลับไปเล่นชิไซนะครับ เราจะต้องฝ่ากลับเข้าไปในเมือง ได้เห็นคนตาย แล้วก็พวก undead ที่กำลังกินซากศพ กระทั่งเราได้เจอกับอานาโกะที่อยู่ในสภาพพร้อมต่อสู้ โดยเราจะเห็นว่าเธอเป็นยอดนักธนูอีกด้วยครับ ชิไซจะนำทางหญิงสาวกลับมาหาทาเคชิ โดยระหว่างนั้นเกมจะตัดกลับไปในเหตุการณ์ปัจจุบัน คิซึเนะเล่าให้เด็กน้อยฟังต่อว่าตอนนั้นชูเทนโดจิได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่วันนั้นก็มีโซโจโบะหรือก็คือปีศาจเทนงูที่แกร่งที่สุดคอยคุ้มกัน มันจึงทำให้ปีศาจร้ายรอดมาได้ ทว่าการต่อสู้ในคราวนั้นก็ทำให้ชูเทนโดจิเริ่มหวั่นเกรงฝีมือของทาเคชิ มันจึงสั่งให้ลูกสมุนออกตามล่าพระเอกในทันทีที่กลับถึงฐานที่มั่น คิซึเนะเล่าเพิ่มเติมว่าทาเคชิเป็นคนสำคัญครับ แล้วก็เป็นมนุษย์คนเดียวที่สามารถเปลี่ยนแปลงคำพยากรณ์ได้ ซึ่งตอนนั้นเราไม่อาจปล่อยให้เขาสิ้นลมหายใจ เนื่องจากถ้าเขาตาย มนุษยชาติก็จะถึงคราวดับสูญคำอธิบายนี้จะไปยืนยันการกระทำของคิซึเนะที่ตัดสินใจส่งโคดามะไปยังพระเอก เพื่อให้โคดามะกลายเป็นร่างสถิตวิญญาณแบบชั่วคราวให้กับทาเคชิ อย่างไรก็ตามครับแม้จะ save วิญญาณเอาไว้ได้ แต่ว่าร่างกายก็ถูกศัตรูพาตัวไปในที่สุด แม้ว่าอานาโกะจะพยายามขวางแล้วก็ตาม ในฝั่งของชูเทนโดจิที่รู้ว่าทาเคชิตายแล้ว เขาจึงออกคำสั่งให้บุกโจมตีเมืองอีกครั้งในเช้าวันรุ่งขึ้นนั่นทำให้เรายังพอมีเวลาในช่วงก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนั่นเอง
Chisai?
Wait, Takeshi went into the Kodama?
แต่สลับมาที่อนาโกะนะครับ เธอจะเอาผ้ามาพันตัวพระเอกไว้ เพื่อลดแสงที่ดึงดูดความสนใจจากศัตรู จากนั้นคิซึเนะจะมาอัปเดตสถานการณ์ทั้งหมดให้ฟัง โดยสรุปก็คือ เราจะต้องทวงร่างของตนเองคืนมาให้ได้ก่อนฟ้าสาง แล้วก็ท้าสู้กับชูเทนโดจิ พร้อมกับเอาชนะหมอนั่นให้ได้เพื่อยับยั้งไม่ให้ศัตรูยกพลบุกเมืองเป็นระลอกที่2คิซึเนะแนะนำให้เราเดินทางไปยังพื้นที่ป้อมปราการนะครับ เพราะว่าที่นั่นจะมีดาบอีกเล่มให้เราใช้ปราบศัตรู เราจะต้องใช้เส้นทางอุโมงค์ใต้ดินที่ปีศาจหนอนยักษ์ขุดเจาะเอาไว้ โชคดีก็คือหนอนยักษ์ประจำเกมนี้เป็นมิตรกับเราครับเขาบอกว่าถ้าเราช่วยกำจัดแมลงปีศาจเขาจะเป็นคนเปิดทางให้เราไปยังป่าที่อยู่อีกฟากหนึ่ง ซึ่งเมื่อทำสำเร็จปีศาจหนอนก็ทำตามสัญญา ทว่าเมื่อเดินทางไปอีกไม่ไกล เราจะได้ปะทะกับบอสแมงมุมยักษ์ที่เป็นศัตรูกับปีศาจหนอน เมื่อเอาชนะได้แล้วและไปต่ออีกหน่อยศัตรูอีกตัวก็ปรากฏตัว โดยปีศาจตนนี้เป็นผู้หญิงและชื่อของมันก็คือโยโรกุโมะ โยโรกุโมะเป็นโยไคที่รู้จักกันในชื่อเจ้าสาวผู้พันธนาการหรือว่าเจ้าสาวผู้ล่อลวง นั่นทำให้ปีศาจตนนี้เป็นตัวแทนของความงดงามที่อันตราย เรื่องราวของโยโรกุโมะมักเกี่ยวข้องกับการล่อลวงชายหนุ่มที่ไม่ทันระวังตัวให้ติดอยู่ในใยของเธอ โดยใช้เสน่ห์ดึงดูดพวกเขาให้เข้ามาใกล้ก่อนจะเผยร่างที่แท้จริง ทีนี้ทาเคชิที่อยู่ในร่างของโคดามะก็ถูกจับตัวในที่สุดครับ ขณะเดียวกันชิไซที่ตามพระเอกมาจากอีกฝั่งก็ตกลงไปในบึง เจ้าแมวน้อยแทรกซึมเข้าไปในรังของปีศาจโยโรกุโมะที่เต็มไปด้วยซากโครงกระดูกมากมาย ซึ่งปลายทางของสถานการณ์นี้ก็คือชิไซจะเป็นคนช่วยทาเคชิให้รอดออกไปได้ จากนั้นเมื่อเดินทางต่อนะครับปีศาจตัวต่อมาที่มาขวางเราก็คือยามะอุบะ ยามะอุบะหรือว่ายายแห่งภูเขาเป็นปีศาจหญิงในตำนานญี่ปุ่น เธอเป็นหนึ่งในโยไคที่ปรากฏในนิทานพื้นบ้านแล้วก็เรื่องเล่าของญี่ปุ่นเช่นกัน ยามะอุบะจะรู้จักในชื่ออื่นๆด้วยนะครับ เช่นยามะอุบะ ยามัมบะ หรือว่าแม่มดแห่งภูเขา ซึ่งมักจะมีลักษณะเป็นหญิงชราหรือว่าแม่มดที่อาศัยอยู่ในภูเขาห่างไกล ประวัติบอกว่าเธอเคยเป็นหญิงชราธรรมดา แต่ว่ากลายเป็นเหยื่อของความอดอยาก ถูกครอบครัวทอดทิ้ง แล้วก็ปล่อยให้ตายในภูเขา เธอจึงหันมากินเนื้อมนุษย์เพื่อความอยู่รอด โดยล่อลวงนักเดินทางที่หลงทาง จากนั้นเธอก็ได้สร้างกระท่อมในป่าเพื่อใช้เป็นกับดักสำหรับเหยื่อที่ไม่ทันระวังตัว ลักษณะทั่วไปของยามะอุบะมักถูกพรรณนาว่ามีผมยาวยุ่งเหยิง และสวมเสื้อผ้าสีแดงที่ขาดรุ่งริ่ง บางตำนานบอกว่าเธอมีปากที่กว้างผิดธรรมชาติจนยืดออกทั่วใบหน้า ยามะอุบะเป็นที่รู้จักในพฤติกรรมที่มุ่งร้าย โดยเธอมักจะใช้เล่ห์กลล่อลวงนักเดินทางให้ไว้ใจเธอ ก่อนที่จะเผยตัวตนที่แท้จริง ซึ่งในบางเรื่องเล่านะครับ เธอได้หลอกล่อเหยื่อด้วยการปลอมตัวเป็นหญิงชราใจดี เสนออาหารหรือว่าที่พักพิงก่อนที่จะโจมตี เกี่ยวกับยามะอุบะในเกมประวัติโดยสรุปจากการพูดคุยกับยายก็คือ ยายเคยบอกเส้นทางให้กับชูเทนโดจิมายังโลกมนุษย์ พร้อมกับมอบ helmet ให้กับเขาเพื่อแลกกับซากศพที่เป็นอาหารของยาย จากนั้นเมื่อปีศาจจิ้งจอกคิซึเนะรู้เรื่องนั้น ก็เลยลงโทษยามะอุบะให้ติดอยู่ในนี้ออกไปไหนไม่ได้อีก แถมยังกระชากดวงตาไม่ให้เธอมองเห็นได้อีกต่อไป
Old blind woman? Who are you really?
ยายจะยอมให้เราผ่านไปได้ก็ต่อเมื่อเราหาอาหารมาให้ครับ ซึ่งทาเคชิก็เลยย้อนกลับไปล่อซอมบี้ตัวหนึ่งกลับมาเป็นอาหารของเธอ ยามะอุบะก็เลยเปิดเส้นทางให้ในที่สุด
Until we meet again, small samurai.
Ophtus แบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับผู้ใช้งานหน้าจอต่างๆเป็นประจำ บอกเลยว่าขาดไม่ได้นะครับกับไอเทมชิ้นนี้เพราะว่าเลนส์กรองแสงสีฟ้าจะทำให้เราทำงานกับหน้าจอได้นานขึ้น Ophtus ยังมาพร้อมกับดีไซน์กรอบแว่นหลากหลายแบบที่เน้นเรื่องความแข็งแรงทนทานและความสวยงาม สวมใส่ได้ในทุกโอกาสอาทิเช่น Hover 2.0 รุ่นนี้ครับที่ทำจากวัสดุนิตินอลที่ใช้ในอุตสาหกรรมการแพทย์ การันตีความปลอดภัย ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Official Page ของ Ophtus ได้เลย แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับเข้าสู่ปี 2025 กับดีลดีสุดคุ้มรับปีใหม่จาก Advice นะครับ ใครที่กำลังอยากได้ Apple Product ชิ้นโปรดตัวใหม่ช็อปที่ Advice และ Advice iStore เพื่อนรู้ใจใกล้บ้านลดสูงสุด 13,000 บาท นอกจากนั้นยังมีสินค้า IT มากมาย ไม่ว่าจะเป็น PC Notebook Printer Advice รับจบให้นะครับ อีกทั้งถ้าซื้อผ่านเว็บไซต์ก็จะสามารถใช้โค้ด The Moof เป็นส่วนลดได้ด้วย Advice ศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ พื้นที่ป้อมปราการคืออาณาเขตที่กองกำลังชูเทนโดจิพ่ายแพ้เมื่อ 500 ปีก่อน ว่ากันว่านรกได้สูบกลืนพวกนั้นไปจนหมด เหลือไว้แค่ปีศาจบางส่วนที่ตรึงตัวเองไว้กับเสาป้องกัน ว่ากันว่าปีศาจเหล่านี้เฝ้าปกป้องสถานที่แห่งนี้เพื่อรอคอยการกลับมาของชูเทนโดจิครับ ตัวเอกจะต้องฝ่าปีศาจเหล่านั้นเข้าไป จนกระทั่งขึ้นไปยังหอคอยบรรพบุรุษ ที่นี่คือจุดที่ชูเทนโดจิสั่งให้ลูกสมุนเอาร่างทาเคชิมาทิ้งเอาไว้ นั่นทำให้โคดามะใช้พลังของตนเองเยียวยาบาดแผล พร้อมกับส่งคืนวิญญาณของพระเอกให้กลับคืนสู่ร่างเดิม จากนั้นคิซึเนะจะเล่าให้ฟังว่าร่างซามูไรตรงหน้าเราก็คือนักรบผู้พิทักษ์ซามูไรผู้นี้ปราบชูเทนโดจิเมื่อ 500 ปีก่อน หลังจากการต่อสู้เขาอยู่ในสภาพใกล้ตาย แต่ซามูไรคนนี้ก็ไม่ต้องการให้ร่างของเขาถูกสัตว์ร้ายกัดกิน คิซึเนะจึงใช้พลังเพื่อคงสภาพร่างให้ยืนหยัดอยู่ตรงนี้เรื่อยมา ความตายเป็นเส้นทางที่เขาไม่อาจจะหลีกเลี่ยง และเขาก็ยังเป็นเพียงผู้เดียวที่สามารถกักขังชูเทนโดจิไว้ใน Underworld ฉะนั้นเงื่อนไขก็คือ ถ้าจะผนึกจอมมารไว้ในนรกซามูไรผู้พิทักษ์คนนี้จะต้องเดินทางไปยังนรกพร้อมกับชูเทนโดจิ อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเวลาผ่านไป ปรากฏว่าซามูไรคนนั้นกลับมาเกิดใหม่ ส่งผลทำให้ชูเทนโดจิได้รับอิสระ จนหมอนั่นยกกองทัพกลับมารุกรานโลกอีกครั้ง ส่วนวิญญาณของซามูไรคนนั้นที่มาเกิดใหม่ก็คือทาเคชิ นั่นเท่ากับว่าดาบที่เก็บไว้กับร่างผู้พิทักษ์ก็คือดาบของเราเมื่อในอดีตนั่นเอง จากนั้นทาเคชิจะมุ่งหน้าไปยังป้อมปราการของชูเทนโดจิครับ ภายในก็จะเต็มไปด้วยปีศาจมากมาย กระทั่งบอสตัวแรกที่เราจะต้องข้ามผ่านไปให้ได้ก็คือโซโจโบะ โซโจโบะได้รับการขนานนามให้เป็นราชาแห่งเทนงูในตำนานญี่ปุ่นครับ เขาเคยถูกอธิบายไว้ว่า ตัวละครนี้มีพลังมหาศาลเทียบเท่ากับเทนงูธรรมดา 1,000 คน แล้วก็ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญในศิลปะการต่อสู้ กลยุทธ์และก็การใช้มนตราด้วย หลังจากเอาชนะบอสได้แล้วนะครับ เราจะไต่ป้อมปราการหอคอยขึ้นไปเรื่อยๆ จนได้เจอบอสคนที่ 2 วันนี้มีชื่อว่ากาชาโดคุโระ กาชาโดคุโระหรือว่าโครงกระดูกผู้หิวโหย เป็นตัวละครสำคัญในตำนานพื้นบ้านของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เตือนใจถึงการละเลยของสังคมครับ และก็ผลกระทบจากการไม่ให้เกียรติผู้ล่วงลับ กาชาโดคุโระจะปรากฏตัวในรูปแบบของโครงกระดูกขนาดมหึมาที่สร้างขึ้นจากกระดูกของผู้เสียชีวิตที่ไม่ได้รับการฝังศพอย่างเหมาะสม มีการอธิบายว่าปีศาจตนนี้เป็นยักษ์ขนาดใหญ่ที่มีความสูงประมาณ 15 เท่าของมนุษย์ปกติ ประกอบขึ้นจากเศษกระดูกผู้ที่เสียชีวิตโดยไม่ได้รับการฝังศพอย่างถูกต้อง ซึ่งมักจะเป็นเหยื่อของสงคราม ความอดอยาก และก็โรคระบาดครับ ว่ากันว่าปีศาจตนนี้มักจะท่องไปในยามราตรี คอยโจมตีนักเดินทางที่ไปไหนมาไหนตามลำพัง โดยการกัดหัวของเหยื่อแล้วก็ดูดเลือด ซึ่งแม้จะมีขนาดใหญ่โตและดุร้าย แต่ว่ากาชาโดคุโระก็มีพลังในการล่องหนและความคงกระพันทำให้ยากต่อการเอาชนะหรือว่าหลบหนีครับ ทาเคชิจะเข้าต่อสู้กับบอสตัวนี้จะทำให้ร่างของมันตกลงมาจากป้อมปราการหอคอย จากนั้นเราก็จะได้เผชิญหน้ากับชูเทนโดจิ และนี่ก็จะเป็นศึกตัดสิน
Shisai! Time to go home.
No. No! No! See you in your next life, old friend.
So, Takeshi died.
It's more accurate to say he left for a time.
He sacrificed everything to save us.
It was necessary, but do not despair. He returned.
He returned? Where?
When you were born.
สองคู่ปรับล่วงหล่นไปยัง Underworld โลกปลอดภัยจากปีศาจอีกครั้ง พร้อมกับคำพูดของคิซึเนะที่บอกว่าแล้วพบกันอีกครั้งเมื่อท่านกลับมาเกิดใหม่ ซึ่งเด็กน้อยในตอนต้นเกมก็คือทาเคชิที่กลับชาติมาเกิดนั่นเอง เอาละครับและนี่ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมด ก่อนจากกันไปถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับแล้วก็อยากสนับสนุนผม ก็สามารถแวะไปอุดหนุนเสื้อของผมใน Shopee ได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description แล้วก็ pin comment นะ ซื้อเสื้อแถมวิดีโอเนื้อเรื่อง Stalker 2 ความยาวประมาณ 58 นาทีให้ไปด้วย เอาละครับสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ Stalker 2 Heart of Chernobyl เปิดเรื่องด้วยบทสัมภาษณ์ของดรดาริน หัวหน้าองค์กรเซอร์กาหรือว่าชื่อเต็มขององค์กรนี้ก็คือสถาบันวิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพื้นที่เชอร์โนบิล เซอร์กาเป็นองค์กรที่จัดตั้งโดยรัฐบาลยูเครนครับ มีเป้าหมายเพื่อทำการวิจัย The Zone ซึ่งเป็นเขตที่ได้รับผลกระทบจากการระเบิดของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิล สถาบันนี้ถูกก่อตั้งในช่วงหลังปี 2012 หลังจากที่ได้รับข้อมูลของ The Zone จาก Strelok ซึ่งเป็นตัวละครหลักใน Stalker ภาคแรก อย่างไรก็ตามครับเซอร์กาจะมีข่าวถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการปกปิดการหายตัวไปของนักข่าวและคนอื่นๆที่เข้าไปใน The Zone มันจึงทำให้องค์กรนี้ถูกมองในด้านลบด้วย ดร.ดารินย้ำในบทสัมภาษณ์ของเขาเมื่อถูกถามเกี่ยวกับความสำคัญของ The Zone ว่าแม้จะมีความเสี่ยงในการเปิดเผยความลับของ The Zone ให้โลกได้รับรู้ แต่ทว่า The Zone จะทำให้โลกเราเข้าสู่ยุคใหม่ Stalker 2 จะให้เรารับบทเป็นสกิฟทหารผ่านศึกจากกองนาวิกโยธินยูเครนที่เพิ่งกลับมาจากการปฏิบัติหน้าที่เป็นเวลา 3 ปี คืนนึงเขาพบว่าอพาร์ตเมนต์ของตัวเองถูก Anomaly ทำลายครับ พร้อมกับได้เห็นว่ามันมีชิ้นส่วน artifact อันนึงตกอยู่ภายในบ้านของเขา ซึ่งปกติแล้ว artifact เหล่านี้จะถูกเก็บรักษาให้อยู่ภายใน Chernobyl Exclusion Zone เท่านั้น การที่มันตกลงมาในบ้านนอกอาณาเขต The Zone จึงเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้น ประกอบกับความสงสัยและความต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ สกิฟจึงตัดสินใจเข้าไปใน The Zone เขาร่วมมือกับเฮอร์มาน ซึ่งดูเหมือนว่าตัวละครนี้จะเป็นผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับ The Zone เป็นอย่างดีครับ เฮอร์มานต้องการให้เราเอาเครื่องสแกนเนอร์สำหรับติดตั้ง artifact ที่เราได้มาเข้าไปเจอนักวิทยาศาสตร์ที่เขาร่วมงานด้วย ปัญหาก็คือในช่วงที่เราเข้าไป มันเกิดปรากฏการณ์ emission ซึ่งเป็นภัยพิบัติขั้นรุนแรงที่สุดภายใน The Zone การสัมผัส emission โดยตรงจะทำให้เราตายอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกัน emission ยังส่งผลเปลี่ยนแปลงปรากฏการณ์ anomaly ด้วย ทั้งในแง่ของความรุนแรง ชนิด และก็ตำแหน่งพิกัดของมันจะไม่เหมือนเดิม แล้วก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเมื่อปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำ